โอ้ยไอโฟนนะ
นี่โยนเฉยๆอ่ะถ่ายรูปไว้ด้วย
ฟิ
หุย
วอะไรอ่ะ
นั่นเหล็กมือ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดึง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 อ่ะ
เฮ้ย มาอันแรกอะไรอ่ะ
เธออันนี้เป็นอะไร อุ้ย
รถ
รถยนต์น่ะ
และความสูงของตึก
เธอปะไป
หุย
โอ้ยเธอ
เธอดูดิ
ถ้ามัน Amazing อ่ะมันเดี๋ยวก่อน
แต่มันไม่แตกกระจายนะแต่ถ้าเป็นคนอ่ะกระโดดลงไปมันอาจจะแบบมีแขนหักขาหัก
ไม่ แต่ลอยอ่ะ ฉันว่าลอยอ่ะลอยแบบไปสู่อวกาศอะไรอย่างเงี้ยเธอ
ใช่เหมือนตอนที่ฉันอะไปแบบบันจี้จัมป์อะคือแบบล่องลอยไปสู่อากาศเลยไม่รู้อะ
น่ากลัวจังเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่เท่นะคือมันถ้ามันโดนแทรมโพลีนก็คือแบบอันนี้อะ
เธออ่ะอันนี้เป็น
ลูกโบลิ่ง
ลูกหรอ
อ่ะใช่
ลูกบอลหรือเปล่า
โบลิ่งอ่ะ
ว้าว
กระจายเลยค่ะ
เธอ มันแบบมันเหมือนลูกอมตกแตกอ่ะ
อ่ะลูกที่สอง
อ่ะโอ้ฉันกลัว
เฮ้ยใส่แทรมโพลีนอีกหรือเปล่า
ฉันว่าฉัน
เฮ้ยเฮ้ยจริงด้วยหู
อ๋อแล้วก็ดึงไง
โอ้ย
โอ้เธอมันเมื่อกี้
เธอมันเด้งขึ้นแบบ
แทมโบลีนคือ มันสุดพื้นเลยนะ
ใช่แสดงว่าแรงกดดันที่แบบจากชั้นสูงลงไปสู่ชั้นต่ำเนี่ยมันจะแรงมาก
ใช่ฉันน่ะเป็นชั้นสูง
ฉัน
อุ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
นั่นเหล็กมื
มือเหรอ
อฉันว่าเป็นมืออ้าวอันนี้ลูกบาสเกตบอลใช่ไหม
อ๋อ เธอ ใช่โอ้โห
อุ้ย ตรงนี้คือ
มันเหมือนคนแบบ
เหมือนมันกำปั้นอะไปแบบชกอะ
ก็ เนี้ยแล้วก็แบบโอ้โหดูดิกระจายแบบ
อุ้ย กระจายแล้วแบบ พื้นอะเหมือนแผ่นดินไหวเลยนะ
แผ่นดินไหวเหรอ ขนลุกมากเลยอ่ะ
มันขนลุกขนชัน
ขนชันอ่ะเฮ้ย
อันนี้อะไรอ่ะเอาอีกแล้วแล้วมันจะไปอะไรอ่ะ
มือเหมือนกันแต่เป็น กับอะไรเอ่ย
กับอะไร ไข่มังกรจี้
ฮะ อ๋อ อะไรอ่ะ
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 เหมือนลูกยางอ่ะ
ใช่
กระดาษหรือเปล่าหรือว่ายางยืด
เดี๋ยวกันนะถ้าคุณว่า
ฉันว่าเหมือนยางยืดอ่ะ
อ๋อใช่ฉันว่าเป็นยางยืดแล้วมันแบบแตกแบบ
แต่กระจายเลยนะ
เฮ้ยเธอขนาดยางอะ
แสดงว่า แรงดันมันเยอะมาก
ยางแบบแตกอะเธอมหัศจรรย์
เฮ้ยอันนี้ก็มืออะไรอ่ะ
อุ๊ยอันนี้น่าสนใจเป็นตู้เซฟ
Fire Master Chef อะเซฟอ่ะ
เซฟ
แล้วไดโนเสาร์มันเกี่ยวอะไรด้วย
จะ เขาจะเอาอ๋อเอาไปอยู่ในตู้เซฟว่ามันจะปลอดภัยหรือเปล่า
ตู้เซฟนะ
อ่ะ มาพร้อม โอ้โห
เหลือปะเหลือปะ
ไม่เหลือฉันว่าไม่เหลือ
เฮ้ย
แบบเนี้ย
เอ้าแต่ไดโนเสาร์ยังคงที่แต่ตู้เซฟนี่เราเชื่อใจมันไม่ได้ใช่ไหม
ยัง อยู่ เธอแต่ แตกเธอมันแรงขนาดนั้นน่ะยังไงมันก็แตก
แตกกระจายแล้วตุ๊กตายางมันไม่เป็นอะไรเพราะมันเป็นยางไงมันสามารถยุบแล้วพอพองขึ้นมาใหม่ได้
น่ากลัวถ้าเป็นเซรามิกก็แตกอ่ะอันนี้เป็นมือถือ
น่ากลัวดิ อ่ะ โนเกีย3310ใครเคยใช้มั่งยกมือ โอ้แตกหรือเปล่า
ฉัน ไม่เออแต่หน้าจอก็แบบแอบพังอยู่นะ
นี่ ไม่แตกนะแต่ก็แอบอยู่
แอบพังอ่ะไอโฟ
ไอ
น iPhone
ใครใช้ iPhone ดูนะคะ ฉันว่าไม่เสีย
ฉันว่า
แต่ดูว่ามันจะเปิดได้ปะ แต่อาจจะมีแตกเพราะมันใช้แก้ว
ทำไมเธอรู้อ่ะ
เอ้าก็ของฉันเนี่ยใช้ดัชโยนแล้วก็เคลี้ยงแล้วก็แตกหลายรอบเลยแหละ
เอามา อ๋อ เอ้ยเธอแต่ฉันว่านะมันมีอะไรที่แบบว่ามันน่าตื่นเต้นกว่านี้
อะอะไร
อันนี้เป็นแตงโม
Watermelon vs iPhone ค่ะ
แม่เติม อ๋อคือเอาโทรศัพท์ไปยัดในมือถือแตงโม
มัน จะเสียปะเสียปะเสียปะไม่เสียจะเหลือเหรอ
เธอ
ถึงขนาดนั้น
อ่ะดูนะมันแตกขนาดเนี้ย
หุย
เอาอะไรมาเหลือเอาอะไรมาเหลือก่อน
มันตกมา ป๊อกเขาเรียก watermelon เนาะคือตกมาเป็นน้ำแต่ไม่แตกนะ
ว้าว เฮ้ย เธอมันไม่แตกอะแต่หน้าจอเสีย
แต่ว่าน่าจะเป็นเพราะว่าน้ำแตงโมมันเข้าไปหรือเปล่า
ใช่น้ำแตงโมเข้าไปในจอฉันว่าใช่แต่
หุย พวกเนี้ยฉันชอบการทดลองของเขานะทุกคนชอบหรือเปล่า
มันลดเนาะ
เลิศสิไออันนี้โยนเฉยๆอะถ่ายรูปไปด้วย
อ่ะ iPhone นะ ฟิ
หุย record camera ไปด้วยนะ
ว เธอฉันว่า
แตกกระจายไม่เหลือ
โอ้โห แตกไม่แต่เหลือเหรอ
ไม่เสีย หรือไม่เสีย
ปุ๊บ เฮ้ยเธอไม่มีเส้นมีอะไรเลยอะ
Amazing
มันเลิศมาก
แสดงว่า iPhone นี่มันดีจริงเหรอแต่ไม่น่าหรอมันถึงแพง
ใช่ ไม่รู้สิ
เฮ้ย
แต่ฉันใช้รุ่นนี้อยู่เนี่ย
แต่ หรอเฮ้ยงานของโยนของเธอ
ไม่ได้แม่
อันนี้ไดโนเสาร์ตัวที่แล้วนะคะ
ไดโนเสาร์แต่ละเอา
บอดไตสักเตือค่ะ
มา
มา
อันนี้กับลูกเหล็กนะโอ้ฉันเห็นละโอ้โหเละเละเละเธอดูแตกป๊อป
แตกหรือเปล่า อุ้ย เธอลูกทุ่งอ่ะมันน้ำหนักเท่าไหร่อ่ะ30 ตันหรือเปล่า
ฉันว่าประมาณ10,000
โอ้ย
10,000 ตัน
ตกใจอ่ะ
ฉันนี่กรี๊ดเลยนะ อะไรอ่ะ
โอเคอันนี้อะไรอ่ะ โอ้
โอ้ยขวานยักษ์
ขวานฟ้าหน้าดำ
ใช่
เอ้ยยักษ์
ขวานยักษ์
อ่ะอันนี้อะไรลูกบอลหรือเปล่า
ลูกบอล
โอ้แตงโม เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ลูกทุ่งยักษ์อ่ะความสูงนะคะทุกคนดูความสูงแล้วมันจะแตกหรือเปล่า
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เธอ
ไม่ถึงกับแตกมากแต่ปุบอ่ะ
มันก็แตกไปเลยอ่ะ
ใช่
โห
โอ้
อย่างนี้แบบแย่
Amazing
ฉันว่าแย่มากเลยอ่ะ
มาก
อ่ะอันนี้เป็นอะไร
อ่ะ
อะไรอ่ะ
ฝักทอง
ฟักทองฟระ ฟระ
เละไหมอะ
ฟระไม่รอดโอ้ยเธอ
หุย น่ากลัวมากอะฝักทองนี่แบบ เละเลยอะอ่ะอันนี้อะไรอะ
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เพชรอ่ะ
อ่ะเขา
เฮ้ย
ปัง
ปังเฮ้ยไม่แตกอ่ะ
แต่ เพชรไม่เป็นอะไรนี่ไงเขาถึงบอกว่าเพชรน่ะเป็นอัญมณีที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก
อุ้ยฉันว่า The Hulk The Hulk ที่มันแข็งแกร่งเป็นเพชรเหรอ
ใช่
ฉันว่าเพชรตัดพลอย
เพชรตัดเพชรแม่
อ๋อเพชรตัด
เพชรตัดพลอย
โอเค
อ่ะอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
สกุต
เฮ้ยบ้ามาก
อ๋อ
สกูชี่
เอาไม่ใช่สกุชชี่
โอ้ยนึกว่าเบอร์เกอร์
อุ้ยสกุชชี่
โอ้ยอยากกินนะ
โฟฟระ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 
อุ้ยออกมามันจะกรอบหรือว่ามันจะเหนียวนุ่มอ่ะ
เธอมันต้องเหนียวอะไรปังมันเป็นยางอ่ะ
เธอ หุยถ้าใส่ น้ำกะทิ
เธอมันต้องใส่น้ำกะทิมาเบอร์เกอร์ใส่น้ำกะทิเดี๋ยวก่อนแม่
เหมือนหิวอ่ะตอนเนี้ย ก็ไอตัวเมื่อกี้มันไม่เหมือนละอ๋อ
อะ
อันนี้สบู่ลายโอ้ยเยลลี่
สบู่ มันเป็นยางหรือเปล่า ใช่ไหมหุยหุยหุยดึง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 อ่ะ
เฮ้ย
แล้วก็แบบ หาย
มันแบบละลายหายไปในพริบตา
ไหลลงไปเลยอ่ะว้าว
ละลายเป็นน้ำอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดีมากเลยอ่ะมันปุ๊บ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 ไปอ่ะฉันชอบอ่ะ
ฉันเคยเห็นแต่ปั้นน้ำเป็นตัวนี้ปั้นตัวละลายเป็นน้ำเลย
อ่ะ
เฮ้ย
อันนี้เป็น
iPad
iPad
เฮ้ย
ที่ทำว้าย
Amazing มากอะ
เธอเดี๋ยวก่อน มันขนาดนี้เลยเหรอ
นั่นน่ะสินี่ไงเขาถึงบอกว่าคัดแยกขยะ เวลาเขาไปทำลายมันจะได้ง่าย
อ๋อเหรอ
เออ เนี่ยอย่าทิ้งไปเรื่อยนะข้างทาง
โอ้ย ไข่ยิงไปเรื่อยจะอ้ายมือ
เอ้ย
อ๋อไม่ใช่
ตายแล้วฉันนึกว่ามือคนน่ะเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเราไม้ปิงปองดิ
ตกใจนึกว่าแบบ อันนี้เป็นอ๋อ
อันนี้เยลลี่เหมือนกันเด้งดึงมากแต่มันกลายเป็นน้ำเลยนะ
ดึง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  เนี่ยเธอดูดิมันแบบมัน
เออ อันนี
อะไรอ่ะ
้อะไรอ่ะเนยเหรอดีน้ำมันเหรอ
ดีน้ำมันเหรอ ฉันว่าดีน้ำมัน
อ่ะเอ้ยเป็นซอง
อันนี้เป็น ขวดแชมพูเฮ้ยแตงโม
แตงโม
แตงโมจริงกับแตงโมเยลลี่
โอ้ยเธอ
โค มันแหลวอัน
แล้วแต่ว่าแบบเครื่องมันแบบแข็งแกร่งมากเลยนะเพราะว่ามันจะต้องแบบทุบสิ่งของให้มันเล็กลง
แหลว ใช่มันแบบ หมดแบบ
อ่ะบดละเอียดอ่ะ
หมดอ่ะ
หุยฉันชอบการทดลองแบบนี้อ่ะ Amazing มากเลยนะ
แต่ ใช่ฉันแต่
แต่เมื่อกี้มือเนี่ย
มืออะน่ากลัวมากเลยอ่ะ
โอ้ เฮ้ย
เฮ้ยขนลุก